สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chananworld นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่เบสยังค้างการบ้านทุกคนมาอย่างแบบหลายเดือนเลย <laughs> ขอโทษนะคะ ก็วันนี้มาแล้วค่ะ ก็จะเป็นการทำ Moka pot นะคะกาแฟสดจาก Moka pot เป็นเมนูเย็นค่ะ ก็วันนี้น่าจะมีสักกี่เมนูนะ น่าจะ 5 นะคะ เดี๋ยวลองนับก่อน <laughs> จำไม่ได้ มีอเมริกาโน่นะคะ มีลาเต้ คาปู มอคค่า คาราเมลแมคคิอาโต้อ้อแล้วก็เอสเย็นค่ะ <laughs> ซึ่งหลายๆคนอ่ะ จะต้องแบบอยากถามหาเมนูนี้แน่ๆนะคะ ซึ่งเมนูนี้มีแต่ประเทศไทยเท่านั้น <laughs> ซึ่งมันจะแบบเข้มหวานมันนะ <laughs> โอเค ต้องบอกก่อนนะคะว่าการทำ Moka pot เมนูเครื่องดื่มเย็นของเบสเนี่ยเป็นสูตรที่เบสก็ปรับใช้อะค่ะ เพราะว่าเบสเป็นคนที่ไม่ได้กินกาแฟรสหวานมาก แล้วก็ไม่ได้กินกาแฟที่ขมมากเข้มมากนะคะ อันนี้ทำให้ดูเป็นแบบเป็นเหมือน guideline ตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วก็เอาไปปรับใช้กันนะคะ ก่อนอื่นเบสจะขอ แนะนำวัตถุดิบที่เบสใช้อยู่นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง โอเค เริ่มต้นจากตัวกาแฟก่อนเลย ตัวกาแฟนะคะ เบสใช้เป็นกาแฟลาวโบลาเวนนะคะคั่วกลางเข้ม อันนี้มันเป็นโปรไฟล์ที่เบสคุยกับทางโรงคั่วว่าอยากได้ประมาณแบบนี้แบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปติดต่อได้ที่เพจ Double Diamond นะคะ เพจนี้เลย ก็น้องเขาสามารถคั่วให้ได้นะคะ ลองเหมือนจะเริ่มต้น 2 โลมั้งคะ ถ้าเบสจำไม่ผิดนะคะ ส่วนราคา ลองไปคุยกับน้องดูนะคะว่า 2 โลเนี่ยราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ หรือสนใจจริงๆไม่ได้อยากได้ปริมาณไม่มากนะคะ อันนี้ก็ลองติดต่อน้อง Double Diamond ดูก็ได้ หรือติดต่อมาทางเบสก็ได้นะคะ เดี๋ยวเบสแบบว่าอาจจะแบ่งในส่วนที่เบสมีอยู่ของตัวเองเนี่ย แบ่งขายให้ในราคาแบบไม่ได้บวกไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองถ้าอยากลองชิมนะคะ แล้วก็ รถขับเยอะมาก โอเค ส่วนต่อไปที่เบสจะใช้นะคะ ก็จะมีนมสด ซึ่งนมสดอันเนี้ยเบสใช้นมสดเมจิ ฝาสีน้ำเงิน จริงๆมันจะมีที่เป็นฝาสีน้ำตาลด้วยนะคะ ถ้าใครหาได้มันจะเป็นแกลลอนใหญ่ประมาณ 2 ลิตร ถ้าใครหาอันนั้นได้ก็จะดี อันนั้นมันจะมีความแบบนัวๆ ตีฟองนมขึ้นง่ายนะคะ อันนั้นก็ได้ แต่พอดีเบสอะ เบสซื้อมาทำรีวิวเฉยๆนะ ก็เลยใช้อันนี้ เพราะตอนนี้เบสกินพวกผลิตภัณฑ์จากนมไม่ค่อยได้นะคะ เบสมีอาการแพ้นมค่อนข้างมากนะคะ ช่วงนี้ ต่อไปก็จะเป็นนมข้นหวาน นมข้นหวานที่เบสใช้นะคะ เบสใช้เป็นเนี่ยเลยยี่ห้อคาร์เนชั่นนะคะ เบสรู้สึกว่าหนึ่งเลยมันหาซื้อง่าย แล้วก็พอซื้อเป็นถุงใหญ่อะราคามันถูก แล้วก็ด้วยรสชาติมันโอเคเลยนะ เคยซื้อมะลิอยู่ค่ะ แต่ว่ามะลิพอเอามาชงอะกลิ่นมะลิอะมันกลิ่นนมของตามะลิเนี่ยมันค่อนข้างชัดนะคะ เขาจะเป็นกลิ่นนมชัดมาก เบสก็เลยรู้สึกว่าคาร์เนชั่นค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ ใครใช้มาลงมาลีใครใช้อะไรอยู่แล้วก็ใช้ตัวนั้นไปนะคะ โอเค ต่อมานะคะก็คือน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมเนี่ย เบสอยากจะแนะนำว่า สูตรของเบสอะเบสทำเอง แต่ถ้าใครใช้น้ำเชื่อมสำเร็จอยู่แล้วที่มันเป็นถุงๆอยู่แล้ว อันนั้นก็ไปปรับใช้ดูนะคะ ว่าต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่ เพราะว่า สูตรที่เบสใช้เนี่ยทำง่ายมากก็คือใช้น้ำ1ลิตรต่อน้ำตาลทราย1ถุง 1ถุงกิโลค่ะ เช่นมิตรผลหรือว่าลินอะไรเงี้ย1ถุงก็คือ1กิโล ผสมกับน้ำร้อน1ลิตร ผสมกันเลยได้เป็นน้ำเชื่อมแบบนี้นะคะ แล้วเก็บไว้ใช้ ตัวต่อไปค่ะเป็น เจ้าคาราเมลนะคะ salted caramel ของโมนินนะคะ ที่เบสใช้ของโมนินบอกเลยว่าราคาค่อนข้างสูง ขวดหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 330 บาทนะคะ ในปริมาณ 700 ml ราคาค่อนข้างแรง แต่กลิ่นและรสชาติของเขาดีมาก นวลมาก เนียนมาก ซึ่งในร้านกาแฟแบบคาเฟ่หรืออะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ใช้โมนินนะ มันแพงหน่อยแต่มันรสชาติดี ถ้ายี่ห้อรองลงมาก็จะมีดาวินชีอะไรอย่างเงี้ย ลองบีชอะไรนะคะ แต่ติ่งฟงเบสไม่เคยใช้นะ เบสไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าต้องใช้ในปริมาณเท่าไหร่ อันนี้เบสพูดเลยว่า เบสตอบไม่ได้ เพราะว่าเบสไม่ได้ใช้เองอะเบสใช้แต่โมนินมาโดยตลอด เพราะเบสชอบในกลิ่นของเขาที่มันแบบ มันนวลอะ มันหอม มันอร่อย มันผู้ดี <laughs> อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะมี อันนี้เป็น ผงโกโก้ ผงโกโก้เนี่ยเบสใช้ผงโกโก้ dark chocolate นะคะ ของดัตช์นะ ถ้าจะไม่ผิดนะดัชเบสใช้ของดัชซึ่งเขาจะค่อนข้างเข้มข้น ดังนั้นมันก็จะใส่ปริมาณไม่มากนะคะ ในเวลาทำ Moka pot เอ้ยไม่ใช่ ในเวลาการทำเมนู มอคค่า ส่วนถ้าเวลาทำพวกโกโก้ช็อกโกแลตอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยมันจะเข้มข้นนวล นัวมากๆนะ แบบมีความแบบคลักๆของโกโก้อ่ะ อันเนี้ยอร่อยมาก โอเค แล้วก็อะไรอีกอ่ะ แล้วก็อันนี้ไว้ตกแต่งหน้าของน้ำ หน้าของนมก็จะมี อันนี้เขาเรียกว่า ลาเต้อาร์ต ยี่ห้ออโรมาค่ะ ซึ่งอันนี้ราคาก็แรงอยู่แต่มันใช้ได้นาน ถ้าใครอยากแบบเพิ่มมูลค่าให้กับเมนูเครื่องดื่มก็แนะนำใช้ตัวนี้ก็ได้นะคะ ความหนืดความอะไรอย่างเงี้ยเขากำลังดี แล้วก็รสชาติเขาอะ รสชาติเขา หวานนะ แต่มันเป็นหวานที่แบบมันเป็นคาราเมลจริงๆอะ หวานหอมๆนะคะ แล้วก็ ใช้ได้นานนะ ใช้ได้นาน เพราะมันเราบีบนิดๆหน่อยๆเอง อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือถ้าสมมุติเราไม่มีตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่แค่นั้นเลย แค่นั้นนะคะ อ้อ ลืมบอกผงโกโก้เนี่ยเบสจะเอาใส่อันนี้ไว้ด้วยค่ะ เอาใส่แบบนี้ผงป๊อกๆแบบนี้นะคะ เอาไว้โรยข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ใส่ จริงๆแล้วเบสจะใส่ผงชาเขียวกับผงโกโก้ใส่ไว้ในกระปุกแบบเนี้ยเอาไว้โรยข้างบนมันจะมีความแบบโอ๊ยไฮโซโก้เก๋ดูดีมีมูลค่าอะไรเงี้ยเราใส่พวกเนี้ยเข้าไปมันทำให้รู้สึกแบบ เครื่องดื่มเรามีอะไรอ่ะไม่ได้แบบกิ๊กก๊อกอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้เราจะใช้ อะไรอะหม้อต้มแบบ manual ไม่ได้เป็น fast bar แบบคนอื่นเขาหรือ speed bar แบบคนอื่นเขาอะไรเงี้ยแต่ว่ากาแฟเราก็แบบไฮโซโก้เก๋ดูดีนะอะไรอย่างนี้โอเค เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเบสจะทำนมผสมให้ดู อีกหนึ่งอย่างที่เราจะทำก็คือนมผสม มา นมผสมก็เหมือนกันเลยอัตราส่วนในการใช้งานนะคะก็คือ1ต่อ1โดยการที่เราจะใช้นมข้นหวาน1ส่วนกับ นมสด1ส่วนอย่างนี้นมสด1ส่วน หลักการของเบสง่ายๆเลยเบสใช้ตาชั่งนะคะตวงเลยวันนี้เบสเอาสัก สมมตินะอันนี้สมมติเราทำเอานมข้นหวาน200กรัม โอเค นมข้นหวาน200กรัมนะคะผสมกับนมสด200กรัมแบบนี้เลย1ต่อ1ง่ายๆ อันนี้คนใหม่เลยนะยังไม่ได้แกะ โอเคเนี่ย200บวก200แบบนี้แล้วเราก็คนให้เขาละลายเข้าด้วยกันแค่เนี้ยก็เป็นแบบ นมผสมแล้ว อย่างหลายๆที่เขาอาจจะใช้นมผสมในการแบบว่า อะไรนะ2ต่อ1โดยที่นมข้นหวานกับนมข้นจืดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเบสอะไม่เบสเป็นนมข้นหวานกับนมสดไปเลยอ๋ออีกหนึ่งอย่างที่เป็นวัตถุดิบที่เบสใช้นะคะก็คือเจ้านี่ Aroma Liquid นะคะ creamer นั่นเองนะคะก็คือครีมเหลวอโรมาแต่ถ้าหาซื้อยากหรือไม่มีนะคะสามารถใช้เป็นนมข้นจืดคาร์เนชั่นได้รสชาติมันอาจจะแบบว่าความนัวความมันอาจจะน้อยกว่าการใช้ครีมนิดนึงแต่ว่ายังอร่อยอยู่อันนี้เบสพูดเลยเพราะเบสเคยลองใช้แล้ว อร่อยลดต้นทุนด้วยแล้วก็ยังอร่อยอยู่แต่ถ้าใช้ตัวครีมมากมันจะมีความแบบ ความมันความนัวที่แบบ ที่มันเป็นครีมอ่ะเข้าใจป่ะมันไม่ใช่นมข้นไงมันคือครีมอ่ะ ประมาณนี้ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย นะคะสำหรับเมนูแรกนะคะก็จะเป็นเมนู อเมริกาโน่ เมนูนี้ใครๆก็ต้อง เมนูนี้เนาะทำกาแฟสดนะคะยังไงก็ต้องมี <laughs> เบสหาผ้าไม่เจอโอเคเจอแล้ว อ่ะ เหมือนเดิมเลยถ้าใครยังจำได้ว่า ตอนที่เบสทำ Moka pot ที่เป็นเมนูร้อนนะคะเบสก็จะใช้ตาชั่งเหมือนเดิมเบสจะเขียนปริมาณอะไรไว้ให้แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ตัวเบสเองชอบใช้ตาชั่งเพราะว่าไม่ชอบการตวงอะขี้เกียจล้างแล้วก็มือมันเลอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถนัดใช้ตาชั่งมากกว่า หม้อที่เบสใช้นะคะเบสใช้หม้อ3 คัพนะคะ ปริมาณของน้ำในการที่เบสจะมาต้มเนี่ยก็คือ120ส่วนตัว กาแฟนะคะเบสจะใส่อยู่ที่ประมาณ18กรัมอันเนี้ยเบส ชั่งตวงแล้วว่าตักประมาณนี้นะคะแล้วก็กดนิดนึงปาดทิ้งอะไรเงี้ยมันจะได้ประมาณ18กรัม17-18กรัมอย่างเงี้ยตลอดเลย นะอันนี้คือเป็นการแบบชั่งวัดตวงมาแล้วเรียบร้อย ตึงเนี่ย18กรัม นะ เสร็จแล้วหมุนเลยตรงนี้ไปใส่ฟิลเตอร์แล้วนะคะถ้าใครอยากดูตอนช่วงที่ต้มอย่างละเอียดนะสามารถย้อนไปดูได้เดี๋ยวเบสใส่ลิงก์ไว้ในนี้ตรงจุด เครื่องหมายตกใจด้านบน โอเค เบสขอต้มทีเดียว2อันเลยนะเพราะว่ามี2หม้อแล้ว เป๊ะมาก อันนี้ได้17กรัม เหมือนกันอันนี้ใส่ฟิลเตอร์แล้วเหมือนกันแต่ถ้าหลายๆคนบอกว่า ไม่เคยใส่เลยไม่ใส่ได้ไหมก็อันนี้แล้วแต่ความสะดวกแต่เบสชอบใส่ <laughs> คือการที่ใส่ข้อดีคือมันกรองกากกาแฟไปแล้วส่วนหนึ่งมันเลยทำให้ ไม่ค่อยมีผงกาแฟติดมากับน้ำกาแฟสักเท่าไหร่นะคะ นี่แก้วน่ารักปะ เป็นแบบ เบสปั๊มเองเป็น มันจะเขียนว่าบูแคมคอฟฟี่เบสขายกาแฟหน้าบ้านไงแบบขายเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยตอนช่วงแบบก่อนไปทำงานแต่พอดีเปลี่ยนเวลาไปทำงานแล้วว่ะช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ขายเลย อเมริกาโน่ก็คือง่ายมากเลยนะคะ เราก็จะใช้ น้ำนะคะถ้าเป็นน้ำเย็นได้ก็จะดีมากนะคะน้ำเย็น120กรัมหรือว่า4ออนซ์ สำหรับคนที่บอกว่าถ้าอยากได้ความหวานต้องการเพิ่มหวานอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่น้ำเชื่อมค่ะใส่น้ำเชื่อมนะเบสใช้น้ำเชื่อมเพราะว่ามันละลายง่ายไม่ต้องมานั่งกังวลว่าน้ำตาลจะไม่ละลายกินไปแล้วดูดไปเคยปะดูดไปอุ้ยเจอน้ำตาลมันก็จะแบบไม่อร่อยนะใช้น้ำเชื่อมก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆแค่นั้นเลยที่เบสใช้น้ำเชื่อมนะคะ โอเค นี่กาแฟเรา เริ่มออกมาแล้ว อาจจะเห็นในมุมกล้องนิดๆป่ะ หลังจากที่เราได้กาแฟมาแล้วใช่ไหมคะ กาแฟเนี่ยเราใส่น้ำไป120มันจะได้น้ำกาแฟมาประมาณ3ออนซ์นะ ประมาณ90บวกลบอะไรเงี้ย90 101อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค อเมริกาโน่นะคะ เกิดจากน้ำ4ออนซ์นะคะ กับกาแฟ3ออนซ์ค่ะ เนี่ยเราก็จะเหลือค้างในนี้แบบนิดหน่อย ถ้ามันเหลือนิดหน่อยก็เทใส่ไปเลย เนี่ยมันได้ประมาณ 95 ml เนี่ยนะคะ ได้อเมริกาโน่แล้ว เฮ้ย น่ารักป่ะเนี่ย พอมันเป็นสีขาวแล้วมันน่ารักเนาะ น่ารักเนาะ น่ารักเนาะ <laughs> เมนูต่อไปนะคะ เราก็จะทำลาเต้ค่ะ ลาเต้ก็คือกาแฟนมใช่ไหมคะ ง่ายมากๆ ลาเต้บอกเลยนะคะ เราจะใช้น้ำเชื่อม1ออนนะคะ นม3ออน ทุกทีเบสจะเอาพวกเนี้ยใส่ไอ้ขวดแบบเนี้ยค่ะ ขวดแบบเนี้ย มันจะใช้งานง่าย แต่พอดีวันนี้แบบ ทำรีวิวเฉยๆเนาะ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ตั้งหน้าร้าน แล้วก็ไม่ได้แบบจะดื่มอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแพ้นมอยู่ ก็เลยเทในขวดนี้อาจจะดูลำบากไปนิดนึงนะคะ อ่ะ ได้ส่วนนี้มาแล้วใช่ไหมคะ น้ำกาแฟเหมือนเดิมเลยค่ะ 90 ml เลยก็คือใส่ไปประมาณช้อนหนึ่งก่อน ช้อนหนึ่งก่อนยังไม่ต้องเต็ม แล้วก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ อย่างนี้นะคะ เพื่อลดอุณหภูมิ แล้วก็ใส่น้ำแข็งเย็นๆ นี่เต็มเลยเห็นปะ เต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยม คาปูชิโน่จริงๆแล้วก็มีความคล้ายกับลาเต้นะคะ แต่คาปูชิโน่มันจะมีฟองนมเนาะ แล้วเบสก็จะทำรสชาติให้มันแตกต่างกับลาเต้เล็กน้อยนะคะ โดยการที่เราเนี่ยจะใส่นะคะ น้ำเชื่อม1ออน จะไม่ง่ายเลยค่ะ สูตรเบสจะเป็นค่อนข้างจะเป็นแบบน้ำเชื่อม1ออน เพราะว่าเราไม่ต้องการความหวานมากนะคะ น้ำเชื่อม1ออน แล้วก็ นม2ออนค่ะ แล้วก็ ครีม1ออนค่ะ เห็นป่ะมันจะมีความข้นมากครีมอ่ะ มันจะไม่เหมือนนมข้นจืดอ่ะ มันจะข้น แต่มันเป็นความข้นที่ไม่ได้ทำให้กลิ่นของกาแฟน่ะจางลงอ่ะ เนี่ยคือข้อดีของมัน กาแฟจะใส่อยู่ที่90 หรือว่า3ออนนั่นเอง นี่นะคะ เราก็ได้คาปูแล้ว นี่คนเลย ซึ่งคาปูเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้อง top ด้วยฟองนมนะคะ แล้วก็โรยผงโกโก้นิดนึง มันจะแบบโลเก๋เหมือนอยู่ในร้านคาเฟ่กันเลยทีเดียวเชียวนะคะ ส่วนอะไรที่ต้องมีฟองนมอ่ะ เบสก็จะใส่น้ำแข็งประมาณนี้ ก็คือเห็นไหมคะ ไม่เต็มอ่ะ ไม่เต็มจนเกินไปเหลือพื้นที่ให้ฟองนมนิดนึง ตอนนี้เบสกำลังตีฟองนมอยู่นะคะ ก็คือนมจะต้องเย็นนะคะ แล้วก็ตัวแก้วนะคะ ก็จะต้องเย็น ถ้าใช้เป็นรุ่นอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะตีนานนิดนึง แล้วฟองอาจจะไม่ได้แบบว่าเนียนนุ่มสวยมากนะคะ แต่ถ้าเป็นที่มันเสียบปลั๊กได้อะค่ะ วัตต์มันจะสูง อันนั้นก็จะเนียนนุ่มสวยเลยนะคะ หรือจะใช้เป็นที่ปั๊มฟองนมไฟ French press อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาที่ตัวเองสะดวกค่ะ ว่าตัวเองมีอันไหนนะคะ สำหรับคาปูชิโน่นะคะ พอเราได้ฟองนมออกมาแล้วนะคะ เราก็จะโรยผงโกโก้ลงไปด้วยค่ะ เรียบร้อย เมนูต่อไปนะคะ ก็คือ มอคค่าค่ะ มอคค่าเนี่ยเราจะมาทำในแก้วแยกนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมาผสมในส่วนของโกโก้ก่อน โอเค ไป ตึงๆ อ่ะ มีโกโก้ เบคก็จะใส่โกโก้ไป1ช้อนนะคะ อันเนี้ย แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ บางคนแบบชอบรสชาติโกโก้เข้ม ชอบรสชาติโกโก้อ่อนอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้แล้วแต่แบบชอบเลยประมาณ1ช้อนนะคะ ประมาณแบบ ช้อนหนึ่งอ่ะ ช้อนนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ เจ้ากาแฟลงไปเลยค่ะ เพราะมันเป็นของร้อนเนาะ ยังไงก็ละลายโกโก้แล้ว 90 เหมือนเดิมเลย โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเบนจะมีตัวช่วย ใช้คนนี้คน นะคะ มันจะช่วยแบบตีผงให้แตกง่ายแตกไวนะคะ เนี่ยดูดิ แป๊บเดียวเลย เบสแนะนำเลยนะคะ ลงทุนซื้อเจ้านี่ คนโกโก้เลิศมากค่ะ ปึ๊บ นี่เราก็หยิบแก้วเลย ส่วนผสมอันนี้ก็ถือง่ายมากค่ะ เหมือนเดิม น้ำเชื่อม1ออน นม1ออน ครีม2ออน แล้วก็อันนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยดูดิผงเผิงไม่เหลือเลยนะ ไม่เหลือเลย ซึ่งมันเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะ อันที่เบสใช้อ่ะ บอกเลยว่า เจ้านี่นะคะ ควรค่าแก่การซื้อ เหมือนมันจะ100 กว่าบาทมั้งคะ เบสไม่มั่นใจ แต่ว่าคุ้ม เอามาคนโกโก้ คนมัทฉะชาเขียวอะไรได้หมดเลย คุ้มค่าค่ะ นี่นะคะ แค่นี้เลย โอเค เดี๋ยวนี้คนหน่อย ได้แล้วค่ะ อ่ะ มอคค่านะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ฟองนม แล้วก็อาจจะแต่งช็อกโกแลตข้างบน หรือไม่แต่งเลยก็ยังได้นะคะ นี้แล้วแต่ความชอบ มอคค่าก็ใส่ ฟองนมเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะจะราดเป็นซอสช็อกโกแลตหรือว่าจะใส่เป็น ผงโกโก้ก็ได้นะคะ อย่างนี้ไปใส่เป็นผงโกโก้แล้วกันง่ายดี นี่แบบนี้ ซึ่งสีเขาจะแตกต่างกันอยู่แล้วอะค่ะ ระหว่าง เจ้าคาปูแล้วก็มอคค่าเห็นไหมคะ สีเขาแตกต่างกันมากเลย โอเค เมนูต่อไปจะเป็นคาราเมลแมคคิเอโต้ค่ะ ชื่อดูไฮโซโกเกรนะ คาราเมลแมคคิเอโต้นะคะ เบสจะใส่เจ้าคาราเมลอยู่ที่ ครึ่งออนค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างหวานนะ ปึ๊บ นะคะ เราก็ใส่ แล้วก็ใส่นม 1 ออน โอเค อุ้ยเกินไปนิดนึง แล้วก็ใส่ครีม 2 ออนค่ะ โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ เจ้าเนี่ยต้องคน เพราะว่า เจ้าคาราเมลเขาค่อนข้างนอนก้น ไม่คนไม่ได้เลยจ้ะ เสร็จแล้วก็ใส่กาแฟค่ะ 90 ml เหมือนกัน 3 ออนเหมือนกัน สำหรับคาราเมลแมคคิอาโต้นะคะ หลังจากที่เราใส่ฟองนมเสร็จแล้วนะคะ ก็แต่งด้วยคาราเมลแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆ แค่นี้เลยนะคะ เราก็จะได้เมนูคาราเมลแมคคิอาโต้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพรวมกันนะคะ เมนูสุดท้าย เอสเย็น เข้ม หวานมัน เราจะใช้นมผสมค่ะ แฮ่ได้ใช้แล้ว ความเข้มหวานมันมันอยู่ตรงนี้นะคะ นมผสมนะคะ 1 ออน นะคะ แล้วก็ครีม 2 ออน แล้วก็ นม 1 ออน แล้วก็กาแฟ 3 ออนค่ะ จริงๆกาแฟถ้าอยากได้เพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเบสลองชิมดูแล้ว อันนี้กำลังโอเคเลย กลิ่นอันนี้คือแบบเข้ม แล้วก็ได้กลิ่นแบบเข้าใจปะ กลิ่นแบบมันๆนัวๆน่ะ ส่วนเอสเปรสโซ่เย็นนะคะเราก็ใส่น้ำแข็งธรรมดาเลย โอเค ไปค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นภาพรวมของกาแฟที่ได้วันนี้นะคะ เริ่มต้นจากอเมริกาโน่ค่ะ ลาเต้ค่ะ คาปูชิโน่ที่ด้านบนนะคะ จะโรยผงโกโก้ด้วยแบบนี้เลย แล้วก็เมนูต่อไปนะคะมอคค่าค่ะ มอคค่าจะมีสีเข้มๆกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็โรยด้านบนเป็นโกโก้เหมือนกันค่ะ เมนูต่อไปนะคะเป็น คาราเมลแมคคิอาโต้ค่ะ ด้านบนนะคะ เราก็แต่งด้วยคาราเมลอย่างสวยงามเลยนะคะ และเมนูสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็น เอสเปรสโซ่เย็นค่ะ พอดีเบสต้องเปลี่ยนมาถ่ายกับมือถือนะคะ เพราะว่ากล้องแบตหมดค่ะ นี่คือภาพรวมนะคะ